สวัสดีครับแดงโปดชีวิตดินครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการปลูกมันข้ามแล้งนะครับ ว่าเราควรปลูกช่วงเดือนไหนดีนะครับ
สำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องการปลูกมันข้ามแล้ง ควรจะปลูกในช่วงเดือนไหนดี สำหรับในมุมมองของผม ผมคิดว่าจะปลูกในช่วงเดือนไหนนี่ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศของแต่ละพื้นที่นะครับ ในส่วนใหญ่การปลูกมันข้ามแล้งที่ผมเห็นมานะครับ ก็จะปลูกกันในช่วงที่เป็นปลายฝนใหม่ๆ หมายความว่าพอหมดฤดูฝน ชาวไร่มันสำปะหลังก็จะเริ่มขุดมัน ก็จะประมาณต้นเดือนตุลาก็จะเริ่มขุดมันกันแล้ว เมื่อขุดมันกันเสร็จแล้วก็จะปลูกกันในช่วงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราปลูกกันในช่วงนี้ ความชื้นในดินก็ยังคงมีเยอะนะครับ พูดง่ายๆก็คือช่วงปลายฝนนะครับ ในขณะที่ดินยังมีความชื้นเยอะๆ เราก็จะปลูกกันในช่วงนี้ สิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงก็คือเราไม่ควรจะปลูกในช่วงที่มันจะเข้าฤดูหนาว เพราะเริ่มเข้าฤดูหนาวอากาศเย็นมันจะแห้งแล้ง ถ้าเราปลูกมันในช่วงนี้จะทำให้มันเกิดยาก สาเหตุที่มันงอกช้าหรือว่าเกิดยากนะครับ ก็จะมีสาเหตุมาจากอากาศเย็น เมื่ออากาศเย็นท่อลำเลียงน้ำของพืชนะครับ ก็จะมีปัญหา และในฤดูหนาวนะครับ ช่วงกลางวันก็จะสั้นกว่ากลางคืน จะทำให้พืชไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เต็มที่นะครับ ก็เลยทำให้พืชในช่วงฤดูหนาวนี้จะเจริญเติบโตได้ช้ามาก ถ้าเราจำเป็นจะต้องปลูกมันข้ามแล้ง สิ่งที่เราต้องมีก็คือเราต้องปลูกแบบระบบน้ำนะครับ และทุกวันนี้ถ้าปลูกข้ามแล้งไม่มีระบบน้ำช่วยนี่ก็จะลำบากหน่อย ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ปลูกมันข้ามแล้ง หัวมันก็จะไม่ค่อยดกมาก การเจริญเติบโตก็ไม่เต็มที่นะครับ เราควรจะมีน้ำไว้สำหรับให้มันในช่วงประมาณ 1-3 เดือนแรกนะครับ และในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ช่วงนี้อากาศยังหนาวเย็นอยู่ ถ้าเราจะปลูกมันสำปะหลังในช่วงนี้ เราก็ควรจะให้น้ำตามทันทีนะครับ เพื่อเพิ่มอัตราการงอก อย่างปีนี้นะครับ ผมก็เพิ่งได้ลองการแช่ท่อนพันธุ์นะครับ โดยที่เราก็จะแช่ท่อนพันธุ์ในน้ำนะครับ ไว้สัก1คืน หลังจากนั้นเราก็จะทำการปลูก และเมื่อเราปลูกเสร็จ ผมก็จะให้ระบบน้ำโดยใช้เป็นระบบน้ำหยดนะครับ ให้น้ำทันทีหลังจากที่เราปลูกแล้ว จากที่ผมสังเกตดูนะครับ ด้วยวิธีการนี้อัตราการเกิดนี่ก็อาจจะดีมากเลยนะครับ ถ้าเราปลูกในอากาศภาวะปกตินะครับ ประมาณไม่เกิน 7 วัน มันก็จะแตกตาแตกใบแล้วนะครับ ส่วนในฤดูหนาวก็จะเพิ่ม ยืดออกไปนะครับ จาก 7 วันก็จะเป็น 10 ถึง 15 วันนะครับ มันถึงจะแตกยอดแตกใบ แต่ถ้าเราแช่ท่อนพันธุ์ในน้ำนะครับ แบบที่ผมทำแล้วก็ปลูกเสร็จให้น้ำตามเลย ไม่เกิน 10 วันนะครับ เขาก็จะแตกยอดแล้วก็แตกใบเลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับในการให้น้ำเราควรจะให้น้ำให้ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ อย่างน้อยขั้นต่ำสุดก็ควรจะให้อยู่ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างต่ำ อย่างของผมเองจะให้อยู่ที่ 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วอีก 7 วันมาดูใหม่ ถ้าความชื้น ไม่ดีเราก็ให้น้ำเพิ่มอีก แต่ในครั้งที่ 2 นี้เราก็จะไม่ให้เยอะนะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนี้ก็เพียงพอแล้ว อย่างดินเหนียว หน้าดินนะครับ เวลาเราไถขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็นก้อน ถ้าเราให้น้ำไม่ถึง มันที่เราปลูกไปก็จะขึ้นไม่ดี แม้ว่าข้างล่างครับดินข้างล่างเนี่ยความชื้นจะเยอะ แต่ว่าข้างบนนะครับ ดินมันเป็นก้อนใหญ่ๆมันมีโพรงอากาศเยอะ มันทำให้ บริเวณผิวดินนะครับ มันแห้งเร็ว ยิ่งถ้าเป็นแปลงที่เป็นดินเหนียวด้วย หน้าดินจะแห้งไวมากเลย อย่างกรณีที่เป็นดินเหนียวนี่เราควรจะให้ แบบชุ่มฉ่ำเลยนะครับ ผมก็จะสรุปอย่างนี้นะครับสำหรับปลูกมันข้ามแล้ง ถ้าเราไม่มีระบบน้ำก็ควรจะปลูกในช่วงปลายฝนใหม่ๆนะครับ หมดฝนใหม่ๆ เมื่อขุดมันแล้วก็จะปลูกในช่วงนั้นนะครับ แต่ถ้าเราจะปลูกหลังจากนั้น เราควรจะมีระบบน้ำนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงที่เข้าฤดูหนาว จะทำให้การเกิดช้า แล้วก็ จะทำให้มันที่เราปลูกนะครับ ขึ้นไม่ค่อยดี ถ้าไม่มีระบบน้ำช่วย สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้าง ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ